เครื่องช่วยผสมนํารวยเกษตรไทย มีอยู่หลายรุ่นหลายขนาด ในคลิปนี้กระผมจะแนะนำเครื่องช่วยผสมรุ่น สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมให้ชมนะครับ เครื่องช่วยผสมรุ่น สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ช่วยในการผสมดินใช้ในการเพาะปลูก ช่วยในการผสมเศษวัสดุในงานต่างๆได้ดี ช่วยประหยัดแรงงานคน ผสมเสร็จไวภายใน สามถึงห้า นาที
Put your fucking hands up. Put your, put your hands up. Put your fucking hands up. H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 ands up.
จะรออะไรกันล่ะ
ผสมเสร็จบรรจุกระสอบได้เลย หรือจะใส่รถเข็นก็ตามแต่หน้างานเลยครับ เครื่องผสมละเอียดมากกว่าแรงงานคน สาม เท่า ด้วยมอเตอร์ สาม เอช พี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ใช้งานง่ายควบคุมการเปิดปิดเครื่องด้วยเบรกเกอร์สวิตช์ สามสิบ แอมป์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ใบกวนเป็นรูปแบบเกลียวคู่เสริมความแข็งแรงพิเศษด้วยแผ่นเหล็ก ช่วยให้ใบกวนมีอายุการใช้งานนานมากขึ้นครับ และมีล้อสี่ล้อหมุนได้รอบทิศทางสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายสะดวกครับ ติดต่อเราได้ที่ช่องทางนี้ครับ ทักเข้ามาโดยตรงทาง TikTok Facebook นํารวยเกษตรไทย ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า ห้า ศูนย์ หก แปด แปด คุณภูมิใจ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า สอง ห้า สี่ หก หก สุดยอด ขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ติดตามและรับชมจนจบครับ